I finally know why I can't get an answer. I finally know why I feel like a number. They keep a secret into their mind. They never talk even for telling lies.
Get familiar. Get familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar. Get familiar.
โอเคครับผมกลับสวัสดีท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ Zeazer ครับแล้วผมเองซีนะครับผมวันนี้เราก็มา อยู่ในเกม RoV กันนะครับเล่นฮายาเตะนะครับผมกับ skill ติดตัวที่ มีใครเล่นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับไม่แน่ใจนะครับผมนั่นก็คือ skill ที่เรียกว่าอะไรนะ Daze หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผม ก็คือผมลองใช้แล้วเนี่ยมันรู้สึกเข้ากันได้ดีกับ ของตัวฮายาเตะนะครับผมเพราะว่า ulti มันเป็นวงกลมนะครับผม แล้ว ulti เราเนี่ยจะคุกคีกับศัตรูนะครับผมก็เลยเอา skill นี้มาดูแล้วลองใช้ไปเนี่ยก็บอกว่า มันเข้ากันมากเลยนะครับ โอเค ตี creep กันดีกว่าครับผม จังหวะนี้ buff แดงโอ้โหหายเรียบร้อยครับผม เปิดมาเราก็ต้องบวกกันแล้วนะ ต้นเกม damage ก็จะไม่ค่อยมีก็อย่างนี้นะตัวฮายาเตะ ค่อยๆตีไปนะครับผม โอเค รอครับรอเลือดนะ ต้นเกมเราเนี่ยจะโดนไวโอยิงกดบ่อยมากๆเลยนะครับผมถ้าเล่นตัวฮายาเตะเนี่ยเพราะว่า มัน ทำ damage ได้แรงมากเลยครับของตัวไวโอนะครับทั้งต้นเกมแล้วก็ท้ายเกมนี่แรงหมดเลย แต่เราสู้ได้แน่นอนครับผมแต่ต้นเกมนี่ครับ เอาละครับผมยิงกด skill ปุ๊บเห็นไหมครับมันติด stun แล้วครับ นี่คือประโยชน์ของมันนั่นเองนะครับผมถามว่าเอ้าก็แค่ stun เองเหรอ skill นี้นะครับผมทำให้ศัตรูเนี่ย stun 0.5 วินาทีเลยแล้วก็ ลดความเสียหายที่มันจะสร้างกับเราเนี่ย 40% นะครับผมทีเนี้ยไอตัวไหนที่ damage จัดๆหรือว่าแบบตัวพวกไวโอหรือ assassin พวกนี้นะครับผมเวลาเรากดโดนมันเนี่ยมันจะโจมตีใส่เราเบาลง มันจะใช้มีประโยชน์สุดๆเนี่ยในช่วง ที่เราใช้ ulti นะครับผมในตอนที่เราใช้ ulti เวลาที่เราไปคุกคีใน fight นะครับแล้วเราก็กด skill นี้เข้าไปนะครับผม ก็เป็นการตัดจังหวะเพราะเรา stun ได้นะครับผม stun ศัตรู นะครับผมเล่นฮายาเตะเนี่ยผมไม่ค่อยเอา flicker หรืออะไรมานะผมเอาล้างสถานะแล้วก็ ไอ้ skill เนี้ยแหละไอ้เนี่ย Daze Daze อะไรก็ว่าไปนะครับผมไม่ค่อยรู้เหมือนกันนะฮะเพราะว่าไม่ค่อยมีใครหยิบมาใช้แล้วก็เรียกชื่อมันนะครับผม
To earn a ninja's loyalty,
ก็เลยนะ มานี้แล้วกัน
must pay dearly.
จังหวะนี้เราก็ต้องขึ้นมากลางนะครับ carry อยู่ข้างล่างด้วยนะครับผม ฟอร์เรนเราไม่รอดครับ แพ้ยีน่านะ
Prudence does not mean cowardice.
ป้อมบนนี่จะแตกหรือเปล่านะครับผมยังไม่แน่ใจ เฮ้ย อยู่ในพุ่มนี่ว่า เปิดมาก็โดนยิงไปแต่ไม่เจ็บนะฮะ ข้างบนก็ป่าเราขึ้นไปกันแล้วนะ ตอนนี้อยู่กับแท้ง2ตัว เอาดันเข้าป้อมก็สวยเลยครับผม อันติบเลยปุ๊บกด skill นะฮะ หายเรียบร้อยเลยนะครับผม ถามว่า stun แค่ 0.5 วิมันมีประโยชน์ไหมครับ มีมากเลยนะครับผม เพราะว่ามันใช้ในการ สกัดศัตรูได้นะครับ ต่อให้ stun แค่นิดเดียวมันก็ มีผลเยอะนะครับผม โอเค ตีป้อมไป เรียบร้อยครับผม เทนได้ป้อมนะ โอเค ครับผม ไปดูว่าฟ้ากันดีกว่า
Created by
มีวงแดงๆแสดงว่าอยู่ไหน อยู่นี่แน่นอน โอ้โห ถอยก่อน โอเคครับตีไป ป่าเรามามังกรแล้ว เรียบร้อยแน่นอน ได้แน่นอน จังหวะนี้ ยิงครับผม ได้คิวด้วย โอ้จังหวะนี้เอาป่าเราไปเอาป่าไปเอา carry ครับ อดมังกรเรียบร้อย แต่ก็ได้ carry ไป ถือว่าแลกๆกันนะครับ ไปเลยล่างก่อนนะครับผม ตอนนี้ผมรู้สึกว่าเงินนำแล้วนะ เนี่ยยิงแรงเลย โอเค ไปเอาฟ้ากันนะฮะ อ๋อซานิดเอาเรียบร้อย อดเลย อดเลย อดเลยครับท่านผู้ชม
Haste makes
เราเสียบนแล้วนะฮะ โอเคครับผม รอกันดีกว่า รอกันดีกว่า skill นี้จะพร้อมในอีก3วินะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะเรียกตามที่เกมพูดเลยนะครับผม มันชื่อ skill ว่า Daze นะครับผม Daze ใช่ป่ะ ผมก็จะเรียกตามเกมพูดเลยนะครับผม จะได้ไม่ต้องสับสนนะฮะ ถามว่าเรียกชื่ออะไร เกมเรียกอย่างไง ผมเรียกอย่างนั้น <laughs> โอเค เห็นปะมันจะพูดอย่างเงี้ย เคลียร์กลางก่อนนะครับ ทีมบวกกันแล้วจังหวะนี้ ไปแล้วครับผม mage เรา ปุ๊บ โอ้โห กด skill พลาดนะครับ เมื่อกี้กด skill ไอ้ skill stun อะกดพลาด มีเคียว มีเคียวงั้นเหรอ มีเคียวงั้นเหรอ ตายไปดิ เดี๋ยวผม อึดจังเลย อึดจังเลย เดี๋ยวตีนกแป๊บ มาครับผม ตี โปะโปะโปะโอ้โห ไม่โดนสักนัด นัดเดียวก็เอา อย่างเฟี้ยวเลยนะครับผม โอเค ตี buff โอ้โห สบายเลยครับ เกมนำแล้วนี่ โอเค เดี๋ยวเอาบนต่อเลยนะ โอเคครับผม ดันยาวๆครับผมเน้นดัน ไม่ได้ป้อมอีกแล้ว ไปครับผมลงกลางกันดีกว่า เฮ้ยแทงมาแทงมา อ้าวเฮ้ยเทนเราจังหวะนี้เวล8ปะทะเวล6เวล8ไหวอยู่แล้วครับ ulti ยัดเลย ไปไหนไปไหน อัดรัวๆครับ เมื่อกี้ซานิจะ ulti ใส่ผมด้วยนะ แต่ไม่ทัน <laughs> เลนล่างเราโอ้โหไวโอจะเนียนป้อมงั้นเหรอ เอาละครับผมฟอร์เรนจัดการเลยครับผมลูกพี่ อ๋อลูกพี่เราเรียบร้อยครับเป็นไงฮะ โบ๊ะเขาให้ โอเคครับเก็บเลือดแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็มีโอกาสที่จะตีมังกรได้นะครับผม ค่อยสกิดไปนิดนึงนะ ดูก่อนว่าป่าเราจะมาเอาไหมแต่เลนกลางเนี่ยผมว่ามีปัญหาละ มา ยิงมาก่อนครับไขไปก่อนนะ เฮ้ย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 เตียวเซียนเราโดนไหมนี่ ไม่โดนนะ ค่อยๆจังหวะนี้เราก็เวลาเราเล่นฮายาเตะเรา ถ้าเรามีของแล้วนะครับผมเราก็ค่อยแบบกด skill หนึ่งแบบ ยิงใส่ศัตรูไปก่อนนะครับผม ยิ่งเราออกเกาะหนืดด้วยนะครับผมมันจะทำให้ศัตรู slow ลง เรียบร้อย ulti ไปเลยเฮ้ยโอ้โหมันล็อกป่านี่หว่าผมลืมดู แต่ป่าไม่เป็นไรนะครับ ยิงยิงยิงโอ้ย stun เคียวเสียนะครับเสียเคียวแล้ว เมื่อกี้โดนทั้งคิกซี่โดนทั้ง ulti ไวโอเลยนะครับผม ดีนะที่มีเคียวไม่มีนี่ตายแล้วนะ ไปกันต่อครับผม เกมดีมากเลยครับผมถ้าเราเล่น carry แบบดีๆนะ พยายามคอยเดินไปเติมเลนอื่นนะครับ ให้เคลียร์เลนเราเสร็จก่อนนะครับผม ไปเติมเลนอื่นนะครับ โอเคจังหวะนี้ผมว่าจะไปตี buff แดงแล้วนะ ยีน่าเคลียร์ wave บนอยู่นะฮะ ตีเลย โพเอ้ย ยีน่ามาแย่งได้ อย่าหวังนะยีน่า <laughs> ไปเคลียร์ wave บนก่อนนะครับผมตอนนี้เลนกลางก็ดูเหมือนจะบวกกันแล้วนะ แต่ผมเคลียร์ creep ก่อน โอเคเรียบร้อยเอ้ยยีน่ามาผมเวล11เขาเวล10ยังไงก็ไหวยังไงก็ไหวครับผมยังไงก็ไหวนะฮะ ตัวฮายาเตะมันละลายแทงได้อยู่แล้วนะครับผมตัวไหนถึกๆนี่เจอฮายาเตะไปร้องหมด ยิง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  เรียบร้อยครับผม assist ไปไม่เป็นไร <laughs> ไม่โดนสักนัด เอากลางครับผมกลางได้ เรียบร้อยโอ้ยกด skill 2พลาดนะครับเมื่อกี้ เคลียร์กลางก่อนนะครับ เดี๋ยวไปบน เรียบร้อยครับผม ตอนนี้ skill Daze ผมพร้อมแล้วนะ กดไปเลย stun แต่ไม่ได้ kill ไม่เป็นไร เจ็บหนักครับผมโดนไบโอ แต่ผมก็ทำไบโอหนักเหมือนกันนะ ตอนนี้ค่อยๆยิงไปก่อนนะครับผม อ้าว ยีน่าหลุดมาก็สาด skill ใส่เลยครับผม ปึ๊บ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 โบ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  ไม่อยากคืออยากจะ ulti ไปนะฮะ แต่เดี๋ยวกลัวตาย โอเคครับ จบเลยนะ 9 นาที เรียบร้อยครับท่านผู้ชม นิ่มๆ สบายๆเลยนะครับผม กับฮายาเตะ rank Con นะครับผม โอเค สุดยอดเลย โอเคนะฮะ เรียบร้อยครับผม MVP ด้วยนะฮะ อัดคลิปตาแรกด้วยนะครับผมไม่ได้เตรียมไม่ได้อะไรมานะครับ โอเคครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชม ช่องของผมด้วยนะครับผม Zeazer เองนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ท่านผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้ก็ แค่นี้แหละ ไปดูไปเล่นกันได้นะครับผมแนะนำไปใช้กันเลยครับผมบาย